โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม supersus เหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะไปเล่นเป็นบทบาทโจ๊กเกอร์กัน โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยโอเคนะครับ ทุกคนก่อนเราไปดูเราก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย มารอ เดี๋ยวตอนนี้เราอยากเป็นแบ็คแจ็คอะ
เล่นใหม่
เราอยากเป็นฆาตกรจังเลยอะ
เอาอีกแล้ว
มา เออ
ทุกคนใจร้ายจังเลย ส่วนฉันเป็นคนขี้ขลาด
มาขี้ขลาด
เราก็
ตานี้มีแบ็คแจ็คจริงๆนี่หว่า จักรพรรดินี
สีม่วงได้นะ
ตานี้มีจักรพรรดินีด้วยก็ให้ขาวใช่ปะ ขาวไงจักรพรรดิ โอ้อยากโดนเรียกเลย สอง โอ้ย2 5 4 8 3แต่แล้วถึงเราจะเป็น คนไม่ดีเราก็ต้องแก้ปฏิกรณ์ ทุกคนโหวตสีขาวสีขาวเป็นจักรพรรดินี
ม่วงแล้ว
อะไรนะ
เราเป็นกับสีขาวเราเป็นกับสีขาวเราเป็นฆาตกรกับสีขาว
สีฟ้า
เราเป็นฆาตกรกับสีขาวเราเป็นฆาตกรกับสีขาว เราบอกเลยว่าสีขาวเป็น
รู้แล้ว คนอื่นเขาเป็นอ่ะเขายังไม่กล้าบอกเลยอ่ะ
ก็อันเนี้ย
เราเป็นอ่ะเราก็ยังไม่เคยบอก
เราเป็นเพื่อนกับขาวไงเราเป็นเพื่อนกับขาวขาวบอกว่า ให้บอกอ่ะ ขาวบอกว่าให้บอก ขาวมันบอกให้บอก เนี่ยตอมมี่เนี่ยเพื่อนเราเอง อันนี้เพื่อนเราเอง <laughs> อันนี้เพื่อนเรา
เหนื่อย
อันนี้เพื่อนเรา ไม่เชื่อเราเหรอ เอ๊ะ ไม่เชื่อเรา ก็เพื่อนเราอะ <laughs> มีนายอำเภอใช่ปะ มาปัดละจ้ามาปัดละจ้า โอ้นายโหวตเพื่อนเราออกทำไมอ่ะ เอ้ยนายโหวตเพื่อนเราออกทำไม โอ้เพื่อนเราบอกว่าเพื่อนเราโมโหมากเลย เพื่อนเราโคตรโมโหเลย <laughs> ไม่มีไว้แจ็คด้วยติดเรา เองโหวตเพื่อนเราทำไม เพื่อนเราบอกว่าให้โหวตเราออกไปด้วย
เริ่มไปอยู่เพื่อนแกนะ
โอเค เรียบร้อย ไม่รู้น่าจะโดนโหวตออกไหม เราจะบอกว่าสีมิ้นเป็นโจ๊กเกอร์นะสีมิ้นเป็นโจ๊กเกอร์ เพื่อนเราบอกมา เพื่อนเราบอกว่าเห็นสีฟ้ามิ้นมุดท่อ
ใช่เหรอ
ใช่สีฟ้ามิ้น
ถ้าโหวตโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ชนะสิ
ใช่ห้ามโหวตโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวเราขอ
สีส้ม
นายโหวตเรามาเราจะไปเล่นกับเพื่อนเราตาต่อไปแล้ว โอ้โหไอ้มิ้นด่าแล้วเนี่ย
สีส้มสีส้มเรามีวิธีไว้เราต้องอยู่ด้วยกัน
ไอ้มีสะกดแน่เลยสองคนนี้น่ะ เรียบร้อย มาเราโหวตเรามาโหวตเรามา โอเคเราขอไปหาเพื่อนเราก่อน นั่นไง
แต่ละท่านตรงกลางเหรอ
นั่นไง โจ๊กเกอร์ เราไปหาเพื่อนเราก่อน
แค่ล้อเล่นเองนะ
แค่ล้อเล่นนะ
ว้าวว้าวสีแดงว้าวว้าวหัวเเลย
โอ้ยโดนด่าแล้วโดนด่าแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวไปตาต่อไปดีกว่า มา ตอนนี้มีพาโลงกับแฟตแบงค์ อย่างฮาโจ๊กเกอร์ตอนนี้เอากล้วยมาด้วย กล้วยกล้วยกล้วย อย่างแรกเราก็ต้องไป ไหนก็ได้ กล้วยอร่อย ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาทอดดูกัน เมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้โอ้ยเรื่องมันอยู่นั่นนี่ว่า ดูดิลูกกล้วย เราต้องหลบ โอ้ย โดนกล้วยตัวเอง เราเป็นบทอะไรเนี่ยบทปลอมควบคุมใช่ปะ เราเป็นผู้คุมนะเราเป็นผู้คุม
มีคนอื่นเขาบอกว่าให้โหวตสีเหลืองไปสีเหลืองเป็นฆาตกร
เท้าไอเหลืองมันเป็น ไอเหลืองเป็น
เราเป็นหมอเราไม่ได้เป็นฆาตกร แล้วแต่นะ แต่ไหม ไว้แจ็คเราผิด ไว้แจ็คเราผิดเห็นไหมเราไม่ใช่ฆาตกร
ทุกคนโหวตสีขาว ทุกคนโหวตสีขาวโหวตสีขาว สีขาวเป็นไอ้ขาวเป็นฆาตกร ดูทรงไล่ขาวน่าจะเป็นผู้สับเปลี่ยนใช่ปะ น่าจะนะ โหวตขาวไปเลยโหวตขาวไปไอ้ขาวเป็นนะ นั่นไงเรียบร้อย ว่าแล้ว <laughs> สับเปลี่ยนเก่งจังเอ้ยขอบคุณสับเปลี่ยน ขอบคุณสับเปลี่ยนมากเลย
สม
อ้าว อ้าว
เปลี่ยนหาพี่ดา
อ้าว อ้าวเมื่อกี้หัวเราะอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
แค่ล้อเล่นเองนะ
โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ว่าไล่ข่าวต้องเป็นสับเปลี่ยนแน่นอนเนี่ย